มาข้อที่เจ็ดยังคงเป็นเรื่องของการบวกนะครับ ฉะนั้นเราบวกหน่วยย่อยก่อนนะครับ มีตันกับกิโล หน่วยที่เล็กกว่าก็คือกิโลกรัมนะครับ ก็บวกกันไปก่อน นะครับ บวกกันก็คือเผื่อทดนะครับ โดยปกติเราจะได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ แต่อันนี้ทำเป็นขั้นตอนเนี่ย มันบวกยังไงก็ได้ แต่ว่าเอาให้คุ้นชินนะครับ บวกทางด้านขวาหรือว่าบวกหน่วยย่อยก่อนนะครับ หน่วยที่เล็กกว่าก่อน ห้าบวกห้าได้สิบนะครับ เจ็ดบวกสองบวกหนึ่งนะครับ เป็นสิบ หกบวกสามนะครับ เป็นเก้าบวกทดหนึ่งเป็นสิบครับ ได้ หนึ่งพัน กิโลครับ ตรงนี้ครับ สิบแปดบวกแปด สิบสอง ได้หนึ่งร้อยครับ เนาะ แปดบวกสองได้ศูนย์นะครับ แล้วก็ แปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือได้สิบนั่นเองครับ ทีนี้เราเอาพันไปเลยนะครับ เราเอาพันไปเลยก็จะกลายเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเองครับ งั้นคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัน หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัน ศูนย์ กิโลครับ หรือว่าเราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่มีสักกิโลหนึ่งนะครับ ข้อที่แปดนะครับ แปดบวกห้าได้สิบสามครับ เก้าบวกหนึ่งได้สิบเป็นสิบเอ็ดนะครับ ทดไปนะครับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดเป็นสิบสองนะครับ ทดหนึ่งเป็นสิบสอง โอเคนะ ได้อย่างนี้ครับ จากนั้นเราบวกตันครับ สองบวกแปดได้สิบ เก้าบวกหนึ่งได้สิบ แล้วก็ทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดครับ หนึ่งร้อยสิบครับ จากนั้นอะไรนะครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งตัน ฉะนั้นก็ปัดไปเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมครับ เหลือ สองร้อยสิบสาม ครับ ตอบ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตันนะครับ แล้วก็ สองร้อย สิบสาม กิโลกรัม นะครับ มาหาคำตอบในข้อที่สองกันนะครับ เป็นเรื่องของการลบแล้วครับ ครั้งนี้นะครับ อันดับแรกเราดูก่อนนะครับ เพราะเราจะต้องทำการลบในส่วนของหน่วยที่เล็กกว่าก่อนนะครับ กรัมเล็กกว่ากิโลนะ ฉะนั้นกิโลจะลบทีหลังนะครับ กรัมอยู่ข้างหลังนี้ลบก่อนนะครับ หรือข้างขวาลบก่อน ทีนี้ดูครับ สองร้อย มันน้อยกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ จำเป็นจะต้องไปยืมมาครับ คราวนี้เรายืมมาบ้างครับ ยืมมานะ ยืมมา หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน ครับ ก็เลยกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะ กรัมก็เลยกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะ ส่วนข้างนี้จะกลายเป็น จาก สิบสาม เหลือ สิบสอง แล้วนะครับ นี่คือการยืมนะครับ เมื่อเห็นว่าข้างบนนะครับ ตัวตั้งน้อยกว่า ก็ต้องไปยืมเป็นหลักการปกตินะครับ จากนั้นเราลบไปทีละหลักครับ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ก็ไปยืมมาเป็นสิบนะครับ สองจะเหลือหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ สิบลบห้าเหลือห้านะครับ สิบเอ็ดลบเจ็ดเหลือสี่นะครับ เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ครับตรงนี้ และหลักกิโลกรัมครับ สิบสองลบแปดเหลือสี่ครับ ง่ายๆเลยครับ ได้ สี่ กิโลกรัม สี่ร้อย ห้าสิบ ครับ นะฮะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ข้อที่สองครับ ยังคงเหมือนเดิมครับ กรัมข้างบนนะครับ มีค่าน้อยกว่าข้างล่างครับ เราจะลบข้างหลังก่อนนะ เราจะลบกรัมก่อนนะครับ แต่ข้างบนมันน้อยกว่าข้างล่างทำไงนะ เรายืมครับ ยืม เก้าสิบหก มาหนึ่งครับ เหลือ เก้าสิบห้า เมื่อเป็น หนึ่ง กิโลกรัมก็คือ หนึ่งพัน กรัมครับ ก็เลยกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบ ครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ตั้ง ลบด้วย สามร้อยเจ็ดสิบ ลบที่ละหลักครับ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ครับ เจ็ดลบหนึ่งไม่ได้นะครับ ต้องเป็น สิบเอ็ดลบเจ็ดแทน เหลือสี่ครับ นะ สอง ตรงนี้กลายเป็นหนึ่งแล้วนะครับ เป็น สิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ดลบสามเหลือแปด นะครับ แปดร้อยสี่สิบ เก้าสิบห้าลบหกสิบห้านะครับ ห้าลบห้าเหลือศูนย์ เก้าลบหกเหลือสาม ฉะนั้นหลักกิโลกรัมเหลือ เพราะฉะนั้นหลักกิโลกรัมได้ สามสิบ กิโลกรัมนะครับ หลักกรัมอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ กรัมครับ มาที่ข้อที่สามกันเลยครับ ขีด ขีดนะครับ แล้วก็กิโลกรัม จำได้ไหมครับ เทียบกันได้ไหม สิบ ขีดนะ เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมครับ ฉะนั้นข้างบนเป็นศูนย์ ข้างล่างเป็นหก ไม่ได้ครับ ต้องยืมครับ สามสิบสอง ถูกยืมไป หนึ่ง กิโลกรัม ก็เหลือ สามสิบเอ็ด นะครับ ส่วนขีดไม่ใช่พันแล้วนะครับ แต่ สิบ ขีดเท่านั้นเองครับ เท่ากับ หนึ่ง กิโล ฉะนั้นเป็น สิบ ตั้งลบด้วย หก ครับ อ๋อ ลืมค่าทิ้งไปก่อนนะครับ เหลือ สี่ ครับ สามสิบเอ็ด ลบสิบสอง ครับ เป็น สิบเอ็ด ลบสอง เหลือ เก้า นะครับ สาม นี่เหลือ สอง เนาะ สาม เหลือ สอง แล้วก็ลบหนึ่งครับ เหลือ หนึ่ง ครับ สิบเก้า นะครับ กิโลกรัม สี่ ขีด ข้อที่สี่ครับ เจ็ดลบเก้า นะครับ เริ่มทำเลยนะ เจ็ดลบเก้า ไม่ได้นะครับ ฉะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วก็ปรับเพิ่มให้กลายเป็น สิบเจ็ด ขีดนั่นเองครับ สิบเจ็ดลบเก้า เหลือ แปด ครับ เหลือ แปด ขีด และ สามสิบหก โทษทีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลบสามสิบหก นะครับ หกลบหก เหลือ ศูนย์ สิบสอง ลบสาม เหลือ เก้า ครับ เก้าสิบ กิโลกรัม แปด ขีดนั่นเองครับ สำหรับข้อนี้ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ สำหรับหน้าที่ เก้าสิบสี่ ครับ